คุยกับพี่ใช่ไหม
ค่ะ ไม่แบบนี้
อะไรฝั่งนี้ เอาอัปเดตความรักหน่อยเป็นไงบ้าง
ได้ความรัก ไปตามช่องคู่กัน
เออ
เป็นความรักแบบว่า ฉากกันทุกวัน
เออ
แต่ว่าภายใต้การ
มองกลาง
โอเคภายใต้การทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมันก็จะแทรกความเฮฮาสนุกสนาน
ทำช่องคู่กัน
คู่กันค่ะจะเป็นช่องที่ครูก้อยกับพี่เจมส์เนี่ย
นะ
ใช้ภาษาใต้ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของเราเพราะพี่เจมส์ก็คนนครศรีธรรมราชก้อยก็คนนครศรีธรรมราช
ใครเป็นคนจุดเริ่มต้นคิดคอนเทนต์นี่ครับ
พี่เจมส์บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้คนที่เป็นสามีภรรยากันมานานแล้วอ่ะ
เออ
ได้มีมุมมองของการเป็นคู่ที่มันมีความตลกอ่ะเพราะบางทีโอเค
อืม
เราด่าผัวก็จริงแต่ว่าไอการด่าตรงนั้นมันมีความตลกอยู่เราก็อยากจะแบบว่านำเสนอในมุมของความตลกสนุกสนานของคู่รักที่แบบเขาอยู่กันมานานแล้วอะไร
เออ feedback เป็นยังไงบ้างครับแฟน
ดี ก็เพิ่งเปิดเพจคู่กันเนี่ยได้สักประมาณ6 เดือน
ๆอืม
ก็มีผู้ติดตามเยอะ
อ่า
คลิปก็เป็นล้านวิวหลายหลายคลิปเลย
อย่างคอนเทนต์แต่ละวันใครเป็นคนคิด
ช่วยคิดกันทั้งคู่แต่ว่าพี่เจมส์จะเป็นครีเอทีฟเลยใช่ได้ค่ะ
เป็นหัวลาก
แล้วมีแบบว่าคอนเทนต์แบบที่แตกต่างกันบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีค่ะก็แบบเขาบอกว่าทำแบบนี้หักมุมแบบนี้เราก็นำเสนอว่าเอ้ยมันควรจะหักมุมแบบนี้นะมันจึงตลกกว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ช่วยกันคิด
แล้วพอใช้ภาษาใต้ออกมา feedback เป็นยังไงบ้างหลายคนชอบ
โอ้ยส่วนใหญ่คือโอเคคนส่วนใหญ่ที่ตามเป็นคนใต้ แต่ว่าก็มีคนภาคอื่นๆที่เขาติดตามเหมือนกันแล้วภาษาใต้ที่ก้อยกับพี่เจมส์ใช้ค่อนข้างเป็นใต้แบบ ใต้ original เลย
ใต้ลึกเลย
ใต้จ๋าฟังยากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฟังยากแล้วจะมีคนบอกว่าช่วยขึ้นซับไทย <laughs> ให้ด้วยได้ไหมพี่เจมส์บอกว่า ถ้าขึ้นซับแล้วมันจะไม่ขำ
ภาษาใต้เพียวๆไปเลย
ต้องภาษาใต้แล้วเราจะมีคลิปที่แปลคลิปให้อีกทีนึง
มีคนภาคกลางคนภาคอื่นเข้ามาคอมเมนต์บ้างไหมฮะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าอยากให้เราแบบขึ้นซับไงเราบอกว่าเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปนึงเราแปลให้เลยแปลคลิปสองคลิปที่เขาฟังไม่รู้เรื่องให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีอะไรที่อยากทำคู่กันอีกไหมคะ
จริงๆเราทำงานด้วยกันตลอดทำธุรกิจด้วยกันตลอดเพราะว่า ธุรกิจของก้อยคือ Baby and Mom นะคะเป็นที่ปรึกษาของผู้มีบุตรยากพี่เจมส์เขาเป็น
ค่ะแบบนี้
CEO นะบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยพี่เจมส์เป็นนักร้องนักแสดงจริงๆเขาเป็น CEO ของบริษัท Baby and Mom แล้วก็มีช่องคู่กันที่เราทำด้วยกันและยังมีช่องของพี่เจมส์ที่เป็นช่อง Return ร่างทองตอนนี้เพิ่งเปิดอยู่
มีร้องเพลงใต้คู่กันไหมคะเวลาแบบ
อันนั้นจะอยู่ในช่องคู่กันก็มี
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดไหมคะสำหรับในการแบบว่าเพิ่มเติมความรักความหวานให้แก่กันของคู่เรา
ไม่มองว่าเฮ้ยพอเรามาทำคอนเทนต์ช่องคู่กันเป็นคอนเทนต์แบบตลกตลกอ่ะมันทำให้ชีวิตคู่ของเราอ่ะมันมีเสียงหัวเราะ
ค่ะ
มันมีสีสันจากที่แบบมันอาจจะแบบราบเรียบอ่ะพอเรามาทำคอนเทนต์แบบเนี้ยชีวิตเรามันดูสนุกขึ้นนะเพราะว่า
ผมก็ถามอัปเดตแผนลูกคนที่สองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอเคจะไปเตรียมใส่ตัวอ่อนประมาณมีนาคม
มีนาคม
ใช่ ตอนนี้ก็
ความพร้อมยังไงฮะ
พร้อมมากพร้อมมาก บำรุงอยู่ ตอนนี้ก็แอลกอฮอล์ก็งดนะ
เอออย่างวันนี้ก็ไม่ได้กิน
เมื่อกี้เพื่อนชวนก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะ
เออ
ย้อนกลับไปนิดนึงเตรียมตัวกัน นานไหม
โอเคสำหรับก้อยเนี่ยก้อยเก็บไข่ตั้งแต่อายุ37 ตอนนี้41แล้วก็แสดงว่าก้อยมีตัวอ่อน
อืม
มาพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ก็ฟรีซเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็รอแค่เตรียมผนังมดลูกใส่เตรียมผนังมดลูกก็จริงๆถ้าจริงจังก็ประมาณ 2-3 เดือนใส่ได้ค่ะ
จริงๆความท้อมันไม่ได้ลดหายใช่ไหมครับเพราะเราก็พยายาม
มาหลาย
ที่จะมีมานานมากอะไรอย่างเงี้ย
โอเคตอนแรกอ่ะเป็นคนที่มีบุตรยาก
เออ
จนกระทั่งเรามาศึกษาข้อมูลทางวิชาการต่างๆก็ตรงก็เองก็เป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะจนกระทั่งก่อตั้งเพจ Baby and Mom ก็คือเพจผู้มีบุตรยากคราวนี้พอเราก่อตั้งเพจเราศึกษาไปเรื่อยๆเราก็เลยได้หนทางว่าทำยังไงให้มันมีได้ง่ายขึ้น
เออ
จนเราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกังวลแล้ว
อ่า
กับการที่จะใส่ตัวอ่อนในครั้งนี้ใช่
เออเพราะเราสอนคนอื่นคนอื่นก็มีลูก
ใช่ใช่อย่างล่าสุดคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์46
อ่า เออมันปิ่มหัวใจไหมครับเพราะแบบหลายคนเขาแบบ
มาก มากเพราะว่าเคสคุณตู่เขาเป็นเคสที่เขา give up แล้ว
อ่า
แล้วก็พี่เจมส์ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวกับคุณตู่แล้วก็ให้กำลังใจเขาตลอดพี่เจมส์ก็จะบอกว่า
อืม
ลองสักทีไหมล่ะ
อืม
ให้ครูก้อยโค้ชให้อะไรให้ เขาบอกว่าเขา give up ไปแล้วเพราะเขาทำมา7 รอบแล้วไม่ทำมา8 รอบแล้วก้อยก็บอกว่าให้ก้อย โค้ชให้2 เดือนเอาไหมแล้วค่อย give up
อืม
2 เดือนคุณตู่ICSI สำเร็จในครั้งที่9
เออ
มีคนมาให้เรา consult ในเรื่องของคนที่มีบุตรยากเยอะไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นแม่แม่ในประเทศไทยและต่างประเทศเยอะมากแต่ละปีก็ให้คำปรึกษาประมาณเป็นหมื่นเคส แล้วก็จะมีเซเลบมีคุณจุ๋ยวรัตยาคุณบีมาติกา
อ่า
ใช่ค่ะคุณตู่
ถ้าตีเป็นปริมาณเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้คนที่มีลูกยากมามีน้องเนี่ยค่ะ
เยอะไหมฮะ
โอเคก็กลุ่มคนที่เราไม่ได้ consult ส่วนตัวก็มีเยอะหรือกลุ่มที่เขามาตาม content เราแล้วไปทำตามก็มีเยอะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ส่งข้อมูลว่าได้หรือไม่ได้แต่ถ้าคนที่ก้อยโค้ชส่วนตัว 100%
อืม
ใช่
อย่างครูมีแบบกังวลเรื่องแบบอายุห่างของลูกไหมเพราะว่าอย่างเมดาก็ค่อนข้างที่จะอายุเริ่มโตแล้ว
โอเค จุดนี้ก้อยมองว่ามันเป็นข้อดีสำหรับก้อยเพราะว่าเมดาโตเขาก็จะดูแลน้องได้
ค่ะ อ่า
คือถ้าจะให้ชิดก็ควรชิดเลย
เออเออเออ
ใช่แต่พอห่างก็ห่างเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นข้อดีมากกว่า
ถ้าห่างก็ห่างเลย เออ น้องมีการแบบว่าอุ้ยคุณแม่หนูอยากได้น้องสักที
โอ้ยตอนนี้เร่งมากตอนนี้แบบแม่ไปใส่พรุ่งนี้เลยได้ไหมอะไรเงี้ย
และอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องในวัยของอายุในการตั้งครรภ์ทีนี้ที่อายุเยอะแล้วเนี่ยร่างกายสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมตัวอะไรยังไงมากกว่าคนอื่นไหมคะ
เร่งมาก ค่ะ ค่ะ โอเค ใช่ อายุมากมีบุตรยากกว่าอายุน้อยอยู่แล้วเนาะทั้ง
เออใช่
ค่ะ
คุณภาพไข่ทั้งในเรื่องของความแข็งแรงของมดลูกแล้วก็
อืม
ค่าแทรกซ้อนต่างๆที่จะเกิดขึ้นในขณะตั้งครรภ์แต่สำหรับตัวครูก้อยพอเราเป็น เจ้าของเพจผู้มีบุตรยากเรา research เยอะมากเราก็เลยรู้ว่าโอเคมันเป็นปัจจัยหลักจริงๆแต่ถ้าเรารู้วิธีการบำรุงดูแลตัวเองอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่มันตรงจุด
ค่ะ
ก็สามารถตั้งครรภ์ได้เพราะว่าแม่ๆในเพจสูงสุดที่ครูก้อยโค้ชคือ48 ปีก็ตั้งครรภ์ได้แต่โอเคจำนวนสถิติมันก็น้อยกว่าผู้หญิงอายุ30กว่าอยู่แล้วแหละผู้หญิง30กว่าก็สบาย
ค่ะอย่างเราแล้วหลายๆคนมันจะเกิดความกังวลว่าถ้าน้องออกมาแล้วสุขภาพร่างกายจะส่งผลไหม
โอเคแน่นอนว่าโอกาสที่จะเจอภาวะที่มีความผิดปกติของทารกนะคะเช่นดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ย35
ค่ะ
ขึ้นไปเนี่ยโอกาสเจอเยอะอยู่แล้วเยอะกว่าปกติ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีการคัดกรองโครโมโซมหรือว่าตั้งครรภ์ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะคัดกรองได้ว่าปกติหรือไม่ปกติ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์มันสกรีนได้เยอะ
อย่างครูก้อยกับพี่เจมส์นี่ให้กำลังใจกันยังไงบ้างแบบว่าเหมือนเราพยายามกันมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเราผ่านจุดนั้นมานานมากแล้ว7 ปีนะที่ก็อยู่ทำเพจ Baby and Mom ช่วงแรกๆพี่เจมส์เขาก็ให้กำลังใจแต่เขาอะจะไม่ค่อยกดดัน
อืม
แต่เราอะเรารู้ว่าเราเป็นคนที่แบบถ้าจะทำอะไรเราต้องทำให้ได้
ค่ะ
ก็เป็นคนไม่ค่อยยอมแพ้เขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าได้
อย่างรอบนี้เราตั้งใจว่าจะมาเอาเข้าไปสองหรือว่าเอากี่คนดี
โอเคคนเดียว
คนเดียว
ครูก้อยจะมีปัญหาในเรื่องของลูกด้วยที่ไม่สามารถตั้งครรภ์แฝดได้จริงๆถ้าตั้งได้ก็อยากจะจบงาน
เออ คืออยากจะให้มันมี
ใช่อยากจะจบไปตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
อัน นี้เราอยากให้เป็นลูกสาวหรือลูกชายคะ
มีทั้งหญิงและชายตอนนี้ครูก้อยมี2 ตัวหญิง1ชาย1แต่ว่าเดี๋ยวใส่หญิงใส่ชายเดี๋ยว เอาไว้อุบเป็นคอนเทนต์
อ่าเดี๋ยว
ไม่ได้มองแฝดไว้
แฝดไม่ได้เพราะว่าครูก้อยต้องเย็บปากมดลูกเป็นเคสที่ตั้งครรภ์แล้วต้องเย็บปากมดลูกกลัวไม่ให้ลูกคลอดก่อนกำหนดนะคะ
ไม่ไหว ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนั้นจะใส่
จะใส่หญิงหรือชายเมดาก็อยากได้หญิงป๊าป๊าก็อยากได้ชาย
เพศไหน เออ เออทะเลาะกันไหม
แล้วสำหรับตัวเราเองล่ะคะ
ตอนแรกอยากได้หญิงแต่ใจตอนนี้อยากได้ชาย
เออ
อันนี้สิทธิ์ที่ใครเลือกคะคุณแม่
ตอนนี้คือเราเป็นกลางอยู่
พ่อแม่น่าจะชาย น่าจะแพ้ลูกนะฮะ
ต้องลองดู
โอเค ละลายหาอินเสิร์ตกันนะครับคุณค่ะ